สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกุม ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อย พวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับ พวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมสามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้เราจะมาเช็คดวงนะครับ แนวโน้มว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2566 นี้นะครับ ดาวศุกร์ถือได้ว่าเป็นดาวอีกหนึ่งดวงนะครับที่ใช้เวลาโคจรนะครับไปอยู่ในแต่ละราศีนี้ประมาณ 30 วัน ดาวศุกร์นี้จะสามารถโคจรถอยหลังเดินหน้าหรือเดินหน้าเร็วเหมือนดาวพุธนะครับ ดาวศุกร์นี้ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของความรักเงินทองนะครับ เมื่อโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 นี้นะครับ เป็นการโคจรกลับบ้านของตัวเองนะครับ จึงได้ตำแหน่งเกษตรพอดีนะครับ อันหมายถึงความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์โดยทั่วไป น่าจะส่งผลให้หลายๆราศีนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักและในเรื่องของเงินทองนะครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึง 13 มีนาคมนะครับ วันนี้อาจารย์มาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับดาวศุกร์จะเคลื่อนย้ายในวันที่ 8 เมษายนนี้นะครับ จะส่งผลอย่างไรให้กับท่านบ้างนะครับ ชาวราศีกุมนะครับ หลังจากที่ดาวย้ายนี้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความสำเร็จจะเริ่มมีให้เห็นจะเริ่มปรากฏให้เห็นนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ในหลายๆท่านในช่วงที่ผ่านมานะครับ หากใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานนะครับ การงานติดขัดเพื่อนร่วมงานสร้างปัญหาให้ หรือโดนเจ้านายเขาเรียกว่า ไม่รักไม่เอ็นดูนะครับ ชอบสร้างแต่ปัญหาชอบบีบบังคับเรานะครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะครับ เรื่องอะไรที่ไม่ดีมันจะค่อยๆถดถอยลงนะครับ ยังไงในช่วงเวลานี้มันจะค่อยๆดีขึ้น ขอให้ชาวราศีกุมนะ ตั้งใจอดทนให้คิดเสมอว่าสักพักอีกไม่นานความสำเร็จกำลังจะเดินทางเข้ามาหานะครับ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้มีกำลังใจเอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะ การเงินของชาวราศีกุมถือได้ว่าการเงินพุ่งแรงมากนะครับ สามารถที่จะหารายได้ได้หลายช่องทางนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คนที่ค้าขายก็มีโอกาสจะได้รับออเดอร์เพิ่มนะครับ มีลูกค้าเข้ามาติดต่อสั่งของจำนวนมากทำให้ ได้รับเม็ดเงินหมุนเข้ามาเป็นก้อนๆนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือก็ต้องระวังรายจ่ายเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าชาวราศีกุม บางท่านนะครับ เน้นเฉพาะว่าบางท่านนะยังขาดการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะครับ แนะนำให้ทำงบในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับ ดูในเรื่องของรายรับรายจ่ายว่ามัน balance กันไหมในสิ่งไหนที่ต้องเก็บไว้นะครับ และเอาเงินที่ท่านเริ่มเก็บนี้นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้มันก็จะเพียงพอสำหรับการต่อยอดธุรกิจสำหรับการลงทุน และมันจะสร้างเงินให้ท่านแบบมหาศาลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักของชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ พวกท่านนั้นถือได้ว่าก็ยังรักกันดีไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาขัดแย้งกันนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็คือพยานนะครับ อย่าฟังคนที่พยายามจะเข้ามาแทรกพวกท่านนะครับ บางทีอาจจะมีคนรู้จักเข้ามาพูดให้เราฟังว่าแฟนเราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ หรือแอบไปมีคนอื่นอย่างโน้นอย่างนี้ คนในครอบครัวเรามาพูดใส่หูทำให้เรารู้สึกไม่เขาเรียกว่า รู้สึกไม่ดีกับแฟนตัวเองหรือรู้สึก ไม่ เชื่อใจแฟนตัวเอง อาจจะนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ยังไงก็ขอให้เชื่อใจกันไว้ให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้สำหรับคนโสดนะความรัก คนโสดนี้ก็ขอให้โสดต่อไปนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเรื่องของการงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีกุมขอให้ตั้งใจทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวเงิน งาน สำเร็จเงินมีเดี๋ยวความรักดีๆก็จะวิ่งเข้าหาเองนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของชาวราศีกุมหลังจากที่ดาวศุกร์ยกย้ายนะครับชาวราศีกุมท่านใดหากฟังแล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่ชาวราศีเดียวกับท่านจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีเขาฟังแล้วเขาได้นำคำแนะนำนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองให้มันเกิดประโยชน์นะครับมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับสิ่งอะไรไม่ดีก็ขอให้มันหมดไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ